ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ฮุนเซนสันดานโจรขโมยรถสหประชาชาติ 500 คัน ย้อมแมวใช้ในกองทัพเขมร แหล่งข่าวทหารไทยท้อ แฉส่วยสระแก้ว เตือนคนไทยกบฏขายชาติเอื้อเขมรมุดเข้าไทย เปิดช่องเขมรเข้ามาก่อวินาศกรรม เปิดคลิปโชว์ไทยบรูไนชื่นมื่นเย้ยเขมร โดยเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ในเพจกองบัญชาการกองทัพไทย ได้มีการโพสต์คลิปค่ะ โชว์ความชื่นมื่นของกองทัพไทยกับบรูไน เน้นย้ำความสัมพันธ์อันแนบแน่น พร้อมกับมีการระบุว่า สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไน พระราชทาน DPKT เครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพื่อเป็นเกียรติยศในความกล้าหาญการปฏิบัติงานที่โดดเด่น และบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพบรูไนและกองทัพไทย พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และคณะเข้าร่วมพิธีสวนสนามรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ 79 พรรษา สมเด็จพระราชาธิบดีฮัจยี ฮัสซานัน โบเกีย มูอิสซัดดิน วันดาวเลาะแห่งบรูไน พระองค์ทรงพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูง เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันสูงส่งที่สุดของปาดูกาเกเบราเนียไลลา แตบิลัง ซึ่งก็แปลว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่ยกย่องสูงสุดแห่งความกล้าหาญอันมีชื่อเสียง หรือที่มีชื่อย่อเรียกว่า DPKT แก่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งราชอาณาจักรไทย และผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในวโรกาสพิธีสวนสนามรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ 79 พรรษา เมื่อวันที่ 14 ถึง 16 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดในพระราชพิธี เพื่อเป็นเกียรติยศในความกล้าหาญการปฏิบัติงานที่โดดเด่น และบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพบรูไนและกองทัพมิตรประเทศ นอกจากนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีณพระราชวังนูรูลอิมานอันเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชไมตรีและสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างราชวงศ์ทั้งสองประเทศ โดยเราค่ะจะไปชมคลิปภาพความประทับใจระหว่างสองประเทศไทยและบรูไนกันเลยค่ะ สำหรับความคืบหน้าค่ะเกี่ยวกับผู้นำกัมพูชาล่าสุดพบว่าได้มีการออกมาแฉหลักฐาน ซึ่งก็เป็นการชี้ว่าผู้นำเขมรค่ะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการขโมย หรือว่ามีนิสัยเป็นโจรพบว่ามีการขโมยรถค่ะของสหประชาชาติที่เอาไว้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวนกว่า 500 คัน แล้วก็มีการเอาไปย้อมแมวทาสีใหม่และนำไปใช้ในกองทัพกัมพูชา โดยเรื่องราวนี้ค่ะถูกเปิดเผยโดยเพจหมีนาบอนหรือว่าพี่หมียุทธิยง ลิ้มเลิศวาที ซึ่งก็รู้จักกันดีในแวดวงสื่อสารมวลชน ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook ระบุว่า ใครปล้นรถของสหประชาชาติ เอกสารในสหประชาชาติยังมีบันทึกเอาไว้ว่า กองกำลังฮุนเซนได้ปล้นรถของสหประชาชาติไปจำนวนมากในช่วงปี 1993 ถึง 1994 ยานยนต์หรือว่ายานพาหนะได้หายไปเกิน 500 คัน และรถเหล่านี้มีการพ่นสีใหม่ไปใช้ในกองทัพเขมรในปัจจุบัน พร้อมกับมีการแนบภาพหลักฐานค่ะ เอกสารของอันเทค องค์การบริหารชั่วคราวแห่งสหประชาชาติในกัมพูชา ที่แสดงหลักฐานความเสียหายทางทรัพย์สินของหน่วยงานในกัมพูชา ว่าเสียหายโดยรวมมากถึง 22,533,718 ดอลลาร์ หากตีเป็นเงินไทยค่ะก็ประมาณ 728,514,956 บาท โดยความเสียหายด้านยานพาหนะค่ะจาก 1,898 คัน เหลือคงคลังเพียงแค่ 67.85% สำหรับองค์การบริหารชั่วคราวแห่งสหประชาชาติในกัมพูชาหรือว่าอันแท็กเป็นปฏิบัติการรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในกัมพูชาระหว่างปีพ.ศ.
2535 ถึง 2536 และเป็นครั้งแรกที่สหประชาชาติเข้าไปจัดการการปกครองของรัฐที่เป็นเอกราชเพื่อจัดการเลือกตั้งมีสถานีวิทยุและก็คุกเป็นของตนเองสามารถที่จะรับผิดชอบและก็สนับสนุนสิทธิมนุษยชนในระดับนานาชาติหลังจากที่ข้อความค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้คนค่ะเข้าไปแสดงความเห็นจำนวนมากเช่นแม้ฮุนเซนไม่ใช่ผู้นำเขมรแดงแต่ก็มีบทบาทในฐานะเป็นผู้นำกองร้อยดังนั้นไม่ว่ามากหรือน้อยเขามีส่วนแน่นอนกับการสังหารคนในชาติตัวเองต้องยกประเด็นนี้ให้นานาชาติกดดันเพราะด้วยพฤติกรรมของเขาแล้วน่าจะเป็นไปได้ยากที่จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการถูกสอบสวนใช้อำนาจของตัวเองเพื่อให้ตัวเองไม่ถูกศาลพิเศษที่จะตั้งขึ้นภายในประเทศสอบสวนมหาโจรชัดๆหัวหน้าโจรเป็นได้ทุกอย่างที่ไม่ดีขอทานปล้นโกงหลอกลวงและแหลนอกจากโกหกเก่งยังขี้ขโมยด้วยสินะสันดานโจรคนไทยถึงขนาดมีการออกมาเปรียบเทียบอย่างเจ็บแสบด้วยว่ามันปล้นไปใช้ในกองทัพก็ยังถือว่าเป็นโจรที่รักชาติแต่นักการเมืองไทยปล้นเอาของชาติไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวจะเรียกว่าโจรอะไรดีนอกจากนี้ค่ะเพจยังมีการออกมาแชร์เบื้องลึกนะคะพบว่ามีขบวนการคนไทยกบฏขายชาติมีการเอื้อเขมรมุดช่องทางธรรมชาติเข้ามาในประเทศไทยโดยได้มีการโพสต์ว่าช่องทางธรรมชาติ4ตำบลสระแก้วจ่ายแพงเข้ามามากเตือนภัยก่อวินาศกรรมแหล่งข่าวทหารหนักใจให้กำนันผู้ใหญ่บ้านคนท้องถิ่นโปรดช่วยดูแลบ้านเมืองหลังจากข้อความถูกเผยแพร่ออกไปค่ะหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่นกำนันผู้ใหญ่ก็ตัวดีชอบเก็บสวยทำให้ผู้โพสต์ค่ะเข้าไปตอบว่าอ้าวทำไมรู้มีรายชื่อหมดเลยเข้ามาที่บางกอกอีกคนค่ะมีการให้ข้อมูลว่าออกไปก็แพงราคาเดียวกันบ้านผักกาดบ้านแหลมก็ไม่แพ้กันอนาจใจสร้างกำแพงไปเลยกำนันผู้ใหญ่จะเห็นตอนใกล้เลือกตั้งคืนหมาหอนบางคนไส้ศึกกินเงินสวยชายแดนจับดำเนินคดีสาวไปกินมานานเพิกเฉยแจ้งมาตรา 157 คงได้เกือบค่อนครึ่งประเทศไทยต้องสร้างกำแพงสูงที่ไร้ช่องมาลอดตลอดแนวช่วยกันดูแลนะคะอย่าเห็นแก่เงินห่วงความมั่นคงของชาติด้วยนะคะทุกท่านบ้านเมืองของเราเป็นแบบนี้เพราะเห็นแก่เงินมากกว่าชาติบ้านเมืองบางคนค่ะถึงกับมีการตั้งคำถามว่ามีตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดอำเภอไว้ทำไมอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ค่ะก็สอดคล้องกับที่ก่อนหน้านี้ปรากฏหลักฐานทหารไทยค่ะสามารถจับเขมรลักลอบมุดเข้าประเทศไทยได้เป็นจำนวนมากบางช่วงเรียกว่าแทบจะวันเว้นวันโดยกองกำลังบุรพากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งส่วนแยกหนึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาโพสต์ผลงานจับทั้งเขมรและจับทั้งคนไทยมุดช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนเช่น รวบ4แรงงานกัมพูชาหนีพิษเศรษฐกิจลักลอบเข้าไทย ยอมจ่าย 3,000 บาทให้ผู้นำพา ผู้ลักลอบทั้งหมดให้การตรงกันว่า ก่อนหน้านี้เคยทำงานอยู่ในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว แต่มีการเดินทางกลับกัมพูชา แต่ในกัมพูชาไม่มีงานทำไม่มีรายได้ จึงต้องการกลับมาทำงานที่ประเทศไทยอีกครั้ง จึงมีการติดต่อผู้นำพาผ่านเพื่อน โดยตกลงจะจ่ายค่าเดินทางคนละ 3,000 บาทเมื่อถึงที่หมายก็จะมีรถมารับ และอีกเคสค่ะ จับกุม 38 ชีวิตในคืนเดียว ขบวนการลักลอบเข้าเมืองละลอกใหญ่ เจอทั้งแอดมินเว็บพนัน แรงงานข้ามชาติ บัญชีม้า หมายจับ และคดีแจ้งความออนไลน์ ปะปนกัน โดยล็อตแรกค่ะ จับได้ 25 คน ประกอบด้วยคนไทย 5 คน และชาวกัมพูชาอีก 20 คน กลุ่มชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็เป็นอดีตแรงงานในประเทศไทยที่มีการเดินทางกลับประเทศไปแล้ว แต่ต้องเผชิญกับภาวะไม่มีงานทำขาดรายได้ จึงยอมจ่ายเงินคนละ 2,500 ถึง 4,000 บาท เพื่อกลับเข้ามาหางานทำในกรุงเทพมหานคร และจังหวัดภาคตะวันออก ขณะที่กลุ่มคนไทยก็เป็นผู้ที่ทำงานอยู่ในกัมพูชา และต้องการที่จะกลับประเทศ แต่ต้องยอมจ่ายค่าหัวให้กับขบวนการลักลอบ ในราคาที่สูงกว่าคือ 3,500 ถึง 6,000 บาท